ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจ We are Liverpool ขอเสนอ นักฟื้นฟูร่วมงานหงส์หนึ่งร้อย เกมกับฟาบินโญ อาโนชี้หงส์ยังไม่เต็มที่พอ ผลจากการที่เราทำได้แค่เสมอกับเวสต์บรอมวิชเมื่อวันอาทิตย์และแมนยูไนเต็ดเอาชนะวูฟได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อคืนทำให้ตารางคะแนนหลังผ่านไป สิบห้า เกมเท่ากันลิเวอร์พูลมี สามสิบสอง แต้มและแมนยูมี สามสิบ แต้มขึ้นมาทาบเป็นผู้ท้าชิงแบบเต็มตัว หากทั้งสองทีมยังชนะไปเรื่อยๆอีกสองเกมเกมที่ สิบแปด จะกลายเป็นศึกแดงเดือดเพื่อชิงจ่าฝูงกัน แต่ก่อนจะถึงศึกนั้นเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมในเกมเจอกับนิวคาสเซิลคืนนี้กันก่อนรวมถึงประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจด้วย หงส์คว้าคนเก่งร่วมงานฟื้นฟู ปีนี้ลิเวอร์พูลเจอปัญหาหนักคือนักเตะมีอาการบาดเจ็บกันครึ่งค่อนทีมบางคนเจ็บซ้ำๆวนๆการรักษานักเตะให้หายกลับมาเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งแต่การฟื้นฟูสภาพร่างกายนักเตะเหล่านั้นให้ฟิตสมบูรณ์ไม่ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวนอีกก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญ ล่าสุดสโมสรของเราเตรียมรับมือการกลับมาจากอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักโดยการคว้าตัวดรแอนเดรียส ทรุมแบเกอร์อดีตเพื่อนร่วมงานของคล็อปสมัยคุมดอร์ทมุนด์มาร่วมงานในฐานะหัวหน้าฝ่ายฟื้นฟูและประสิทธิภาพ เพื่อทำงานในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพฟอร์มการเล่นทีมแพทย์และฟื้นฟูร่างกายนักเตะทรุมแบเกอร์เพิ่งทำงานเป็นหัวหน้าทีมฟิตเนส และการป้องกันอาการบาดเจ็บให้กับทีมชาลเก้ศูนย์สี่แต่ก่อนหน้านั้นเขาทำงานอย่างใกล้ชิดกับเจอร์เก้น คล็อปป์โดยใช้เวลาสี่ฤดูกาลกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบห้า ในฐานะโค้ชฟื้นฟูสมรรถภาพนี่จะเป็นอีกการเดินเกมสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้หากสามารถแก้ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บและฟื้นฟูร่างกายนักเตะได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทรนต์ชี้เราต้องมุ่งมั่นให้ครบ เก้าสิบ นาที เกมกับนิวคาสเซิลนั้นมีความสำคัญมากทั้งในแง่ของตารางคะแนนและผลทางจิตวิทยาโดยรวมของทีมเพราะเพิ่งพลาดท่าโดนทีเด็ดของเวสต์บรอมวิชตีเสมอได้เกมก่อน นอกจากนั้นการบดบี้ขึ้นมาของแมนยูจี้หงแดงของเรามาแค่สองแต้มก็อาจจะเป็นแรงกระตุ้นชั้นยอดให้นักเตะของเรามีความมุ่งมั่นเต็มหนึ่งร้อยกับเกมคืนนี้เหมือนที่เทรนต์อาร์โนให้สัมภาษณ์กับเว็บทางการว่า ผมคิดว่าเรารู้ว่ามันจะเป็นเกมแบบเดียวกันพวกเขาน่าจะมีแนวคิดที่ต้องการจะหยุดยั้งสิ่งที่เราอยากจะทำ และหลังจากนั้นพยายามเน้นโต้กลับแต่มันคือเกมพรีเมียร์ลีกดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้เราเห็นมาแล้วจะเกมกับเวสต์บรอมเรารู้ว่าถ้าไม่อยู่ในจุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ไม่คู่ควรกับสามแต้ม นั่นคือเรื่องที่เราต้องขบคิดและทำให้แน่ใจในเรื่องความตั้งใจรวมถึงสมาธิที่ต้องแน่วแน่ตลอด เก้าสิบ นาทีเพราะเกมกับเวสต์บรอมไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราจึงถูกลงโทษในเรื่องนี้เรารู้ว่าถ้าเราอยู่ในจุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามั่นใจว่าจะไปที่นั่นและเก็บชัยชนะแต่เราต้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หนึ่งร้อย เกมกับฟาบินโญ่ในบทบาทผู้ปกป้อง จากกองกลางตัวตัดเกมมาสู่กองหลังที่ลิเวอร์พูลจะขาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวในตอนนี้สำหรับฟาบินโญ่ในเกมที่ลิเวอร์พูลทำได้แค่เสมอกับเวสต์บรอมวิชหนึ่งต่อหนึ่งถือเป็นเกมที่หนึ่งร้อยของเขากับลิเวอร์พูลทางทีมงานสโมสรจึงจับเขามานั่งสัมภาษณ์แบบเจาะลึกในทุกมิติของชีวิตการค้าแข้งในแอนฟิลด์ ในที่นี้ผมขอยกเฉพาะตอนที่เขาพูดถึงการเล่นเป็นกองหลังและความรู้สึกหลังได้ลงเล่นครบหนึ่งร้อยเกมให้หงส์แดง หลังเกมฟาบินโญ่ได้โพสต์ในทวิตเตอร์ว่ามันไม่ใช่วันที่ดีที่สุดของพวกเราแต่ยินดีมากที่เล่นถึงหนึ่งร้อยเกมกับหงส์แดงช่างเป็นเกียรติเหลือเกินและเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผมไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นเกมที่หนึ่งร้อยของผมกับสโมสร แต่เวลาของผมที่นี่ผ่านไปเร็วมากนี่เป็นฤดูกาลที่สามของผมกับลิเวอร์พูลและตอนนี้ก็เป็นเกมที่หนึ่งร้อยแล้วมันพิเศษสำหรับผมแต่ผมก็ยังกระหายที่จะได้ลงเล่นมากขึ้นและคว้าถ้วยแชมป์มากขึ้น ผมแค่ต้องพยายามทำงานให้หนักเพื่อบรรลุสิ่งสำคัญให้มากขึ้นที่นี่ อย่างที่ผมบอกมันดีมากที่ผมเดินทางมาถึงตัวเลขนี้ตอนที่ผมมาอยู่ลิเวอร์พูลผมต้องการบรรลุจุดสำคัญต่างๆและผมคิดว่าหนึ่งร้อยเกมได้มาถึงแล้วสำหรับผมมันพิเศษมาก เมื่อพูดถึงบทบาทการเล่นเป็นเซนเตอร์ในช่วงนี้ ฟาบินโญ่ยอมรับว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ท้าทายสำหรับเขาและเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่ที่รับมอบหมายให้ดีที่สุด ฤดูกาลแรกผมก็เคยเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟ ผมจะไม่ได้แบบชัดเจนแต่ผมเคยเล่นตรงนั้นในบางเกมผู้จัดการทีมเตรียมพร้อมให้ผมเป็นตำแหน่งนั้นดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยเมื่อผมต้องเล่นตรงนั้นเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บของทีมและผมเองก็มีความสุขเพราะผลงานมันออกมาดี ผู้จัดการทีมได้พยายามช่วยผมในบางเรื่องเกี่ยวกับการยืนตำแหน่งหรือบางครั้งที่ต้องเล่นบอลยาวหรือการขยับเกมขึ้นหน้าเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ทำให้ผมพัฒนาขึ้นคล็อปไม่ได้พูดอะไรมาก เขาแค่พยายามทำให้ผมมีความมั่นใจในการเล่นตำแหน่งนั้น การสื่อสารถือเป็นสิ่งสำคัญของผมกับเพื่อนร่วมงานเมื่อต้องเล่นกับฟูลแบ็กเซนเตอร์แบ็กและมิดฟิลด์คนอื่นพวกเขาช่วยผมได้มากในตอนนี้ผมเองเคยเล่นตำแหน่งพวกนั้นมาก่อนเคยเล่นแบ็กสมัยโมนาโกกับทีมชาติดังนั้นผมจึงมีความมั่นใจในการเล่นผมรู้ว่าในตำแหน่งนี้ผมต้องสื่อสารกับนักเตะทุกคนเพราะผมสามารถเห็นทุกสิ่งบนสนามผมพยายามช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานของผมในตำแหน่งของพวกเขาเมื่อพวกเขาต้องการปิดพื้นที่ทางซ้ายหรือขวา อัปเดตเกมหงส์ปะทะสาลิกา เกมนี้ลิเวอร์พูลไม่สามารถใช้งานเจอมาติปและนาบีเกตารายแรกนั้นบาดเจ็บจากเกมที่แล้วส่วนเกตานั้นมีปัญหาที่กล้ามเนื้อส่วนเตียโก้ที่ลงซ้อมกับเพื่อนได้แล้วก็ยังไม่แน่ว่าจะได้ลงหรือเปล่า เพราะจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของคล็อปเหมือนกับว่ายังไม่พร้อมใช้งานเพราะยังซ้อมได้ไม่เต็มเซสชั่นโชคดีของลิเวอร์พูลก็คือมิลเนอร์ชาเกรีกลับมามีชื่อเป็นสำรองเมื่อเกมก่อนรวมถึงการกลับมาลงสนามได้ของแชมเบอร์เลน ภาพรวมของทีมยังถือว่ามีนักเตะให้เลือกใช้มากพอสมควร มีเพียงแค่ตำแหน่งเซนเตอร์เท่านั้นที่จะต้องใช้ฟาบินโญ่เป็นตัวหลักไปก่อน และอาจต้องร่วมงานกับวิลเลียมหรือฟิลิปในแดนกลาง คล็อปอาจเลือกพักงานโจนส์แล้วให้โอกาสแชมเบอร์เลนหรือไม่ก็มินามิโนะที่ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนั้นลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้ห้าเกมติดในทุกรายการ และสามารถทำประตูพวกเขาได้สามประตูเป็นอย่างต่ำมาสี่เกมติด นิวคาสเซิลเองก็ไม่ชนะลิเวอร์พูลมาเจ็ดเกมติดต่อแล้ว โดยเป็นการแพ้ถึงห้าเกม ต้องมาดูว่าเกมนี้ผลจะเป็นอย่างไร คล็อปพูดถึงความคืบหน้าของเตียโก มุมมองและเกมกับนิวคาสเซิล เจอร์เก้น คล็อปอัปเดตเกี่ยวกับความคืบหน้าในการฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บเข่าของเตียโก อัลคันตารา และประเด็นต่างๆก่อนเกมเยือนนิวคาสเซิลในวันพุธนี้ และนี่คือสรุปความเห็นก่อนเกมที่ผู้จัดการทีมพูดคุยกับสื่อในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อีกนานแค่ไหนที่เตียโก้จะกลับมาลงเล่น และเขามีลุ้นลงเล่นเกมกับนิวคาสเซิลหรือไม่ ไม่เตียโก้มีส่วนในการซ้อมจนถึงเวลานี้เข้าร่วม ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ คล็อปให้สัมภาษณ์หลังเกมกับเวสต์บรอม ดังนั้นเมื่อวันศุกร์เขาซ้อมเต็ม session แต่ session เหล่านี้มีการลดเวลาลง ซึ่งทำให้เขาซ้อมได้ เขาเป็นส่วนหนึ่งในการซ้อมกับทีม มันไม่ใช่วันนี้ได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีม และหลังจากนั้นคุณสามารถเล่นเกมพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งเลย มันดูมีแนวโน้มที่ดีในเวลานี้ แต่ผมไม่สามารถพูดได้มากว่า ถ้าพูดตามตรง ผมไม่รู้ ผมคิดว่าแผนคือเขาจะฝึกซ้อมในวันพรุ่งนี้ตามปกติอย่างสมบูรณ์ แต่เราต้องรอดูมัน มันสำคัญหรือไม่จะยังรักษาทัศนคติหลังจากเสมอกับเวสต์บรอม นั่นคือเรื่องที่สำคัญเสมอในชีวิต ผมอยากจะชนะอะไรมากกว่านี้ แต่ผมเคยเรียนรู้ตั้งแต่ช่วงต้นๆในชีวิตว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา และนั่นเป็นเรื่องที่ปกติอย่างสมบูรณ์ ผมชอบชนะเกมฟุตบอล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณสมควรที่จะชนะ สำหรับคำว่าเหมาะสมที่จะชนะในค่ำคืนนี้ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องทำมากกว่านี้ ทำเรื่องต่างๆที่ถูกต้องมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเราไม่ลงทุนอะไร เราวิ่งเยอะมาก เราสู้เยอะมาก ทุกอย่างนั้นโอเค แต่เราต้องทำอีกหลายเรื่องที่ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่ผมพูดกับเด็กๆไปแล้ว ผมไม่ได้โกรธพวกเขา มันเกิดขึ้นได้ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้กันอีกครั้ง และหลังจากนั้นเราจะเล่นฟุตบอลกันต่อไป ความมั่นใจว่าลิเวอร์พูลได้เรียนรู้บทเรียนหลายอย่างจากผลเสมอกับเวสต์บรอม เมื่อทีมเผชิญหน้ากับนิวคาสเซิล ผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลจากความมั่นใจ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ จนถึงเวลานี้เราทำมัน สำหรับเด็กๆแล้วนี่คือกลุ่มท็อป และพวกเขาสุดยอดหลังจากชัยชนะ เจ็ดต่อศูนย์ และพวกเขาก็ยังเป็นทีมท็อป หลังจากเสมอกับเวสต์บรอม มันเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เปลี่ยนแปลง อาจจะมีมุมมองจากภายนอกที่เปลี่ยนแปลง ผมจินตนาการได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นทันที แต่ตอนนี้ผมไม่ใช่ผู้จัดการทีมหนุ่มอีกแล้ว และผมสามารถตัดสินเรื่องต่างๆเหล่านี้ในแง่มุมที่ถูกต้อง เราไม่มีความสุขเกี่ยวกับมัน ความจริงแล้วมันตรงกันข้าม แต่ตอนนี้มันจบลงแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้อีกต่อไป เราแค่ต้องทำให้แน่ใจว่าในสถานการณ์ที่เหมือนกันเป๊ะ มันจะไม่เกิดขึ้นเหมือนกันเป๊ะอีกครั้ง แต่ผมยังไม่รู้ว่าเกมกับนิวคาสเซิลจะเป็นยังไง เสียใจด้วย แต่การวิเคราะห์จะตามมาในช่วงเช้าวันจันทร์ หลังจากนั้นผมน่าจะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไร สตีฟ บรูซลุ้นว่าจะได้คัลลัมวิลสัน กองหน้าตัวเก่งกลับมาเป็นตัวเลือก เราคาดว่าเขาจะลงเล่นได้ เขาเป็นศูนย์หน้าที่ดี แต่ความเป็นจริงแล้ว พวกเขามีนักเตะที่ดีมาก สองสาม คน มันเป็นอย่างนั้น เราต้องพร้อมสำหรับเรื่องนี้ เสียใจด้วย เราสามารถแถลงข่าวที่นี่ได้ แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถใช้รายละเอียดเกี่ยวกับเกมกับนิวคาสเซิล มันจะเป็นอีกความท้าทายที่ยาก เหมือนกับทุกเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลเสมอมา เรามีเวลา สาม วันที่จะทำให้แน่ใจว่าเราพร้อม หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ